อริยมรรคมีองค์8คือหนทางอันประเสริฐมี8ข้อเป็นหลักการดำเนินชีวิตทั้งทางปัญญา ศีล และสมาธิ 1. สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ การเข้าใจชีวิตอย่างถูกต้อง เช่น รู้ว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง ชีวิตมีทุกข์ การกระทำมีผล คือ กรรม 2. สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ การคิดดี คิดไม่เบียดเบียน คิดเมตตา ไม่คิดพยาบาท หรือโลภ อยากได้ของผู้อื่น 3. สัมมาวาจา เจรจาชอบ พูดคำสัตย์ ไม่โกหก ไม่ส่อเสียด ไม่พูดหยาบ หรือเพ้อเจ้อ 4. สัมมากัมมันตะ การกระทำชอบ ทำสิ่งที่ไม่เบียดเบียน ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม 5. สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพชอบ เลือกอาชีพที่สุจริต ไม่หลอกลวง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น เช่น ค้าขายที่ไม่ผิดศีลธรรม 6. สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ เพียรละสิ่งไม่ดี เพียรสร้างความดี เพียรรักษาความดี เพียรทำจิตให้สงบ 7. สัมมาสติ สติชอบ มีสติระลึกอยู่กับปัจจุบัน เช่น รู้ตัวว่ากำลังทำอะไร ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่หลง 8. สัมมาสมาธิ สมาธิชอบ ตั้งจิตให้มั่นแน่วแน่ โดยไม่หลง ไม่ฟุ้งซ่าน พัฒนาไปสู่จิตสงบ และมีปัญญา